สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ไปช้อปปิ้งมาจะให้ดูค่ะทุกคนว่าแขกไปซื้ออะไรมาบ้าง ซื้อมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูนี่ ซื้อไอ้นี่มาทุกคน มันม่วงค่ะ เนาะ มันม่วง ซื้อมันม่วงมาทุกคน ซื้อมันม่วงมาเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปทำให้เพื่อนๆดูว่าแขกเอามาทำเมนูไหนนะคะ ทุกคนซื้อมันม่วงมา3หัว3หัวก็กินไม่หมดแล้วนะคะ คนเดียวเนี่ย ซื้อหัวไชเท้ามาค่ะทุกคน หัวไชเท้าหัวใหญ่มาก เห็นไหมคะ หัวไชเท้าหัวใหญ่มาก แขกชอบเอามาตำกินกับกุ้งสดนะคะ ทุกคน เนาะ เอาหัวไชเท้ามาตำกินกับกุ้งสด แล้วก็เอามาปอกกินดิบๆกับ ปลาดิบค่ะ เอามาปอกกินดิบๆกับปลาดิบเนาะ เนี่ยซื้อหัวไชเท้ามา2หัว หนักมากแล้วก็สดมากด้วยเนาะ เดี๋ยวต้องรีบรีวิวแล้วเดี๋ยวจะต้องเอาของเข้าช่องฟรีซด้วยค่ะ แล้วก็ซื้อเผือก เผือกนะคะ ซื้อเผือกมาจะเอามาทำเป็นไส้ขนมหรือว่าเอามาแกงบวชเนาะ เพราะว่าแขกมีวิธีที่จะ ทำแบบไหนที่ไม่มีเราอยู่เมืองนอกเราไม่มีน้ำปูนใสเนาะ เราก็จะเอา อะไรทดแทนได้เนาะ ดีกว่าเบกกิ้งโซดาคอยติดตามชมนะคะเนาะ และเดี๋ยวจะลงคลิปให้ชมนะคะ อันนี้เผือก ซื้อของมาเยอะมากทุกคน อันนี้อะไร มันสำปะหลัง ไม่รู้มันเหมือนบ้านเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แขกก็เลยลองซื้อมาแค่สองหัวพอเนาะ ถ้ามันเป็นมันสำปะหลังแบบบ้านเราแขกชอบกินมันสำปะหลังเชื่อมนะคะ แล้วก็ราดกะทิข้นๆเนาะ เนี่ยมันสำปะหลังซื้อมาเยอะมาก เนาะ ต้องรีบรีวิวแล้วเดี๋ยวจะได้เอาของเข้าช่องฟิต อันนี้ซื้อ อันนี้เป็นเต้าหู้นะทุกคน เยอะมาก เยอะมาก ซื้อมาเยอะมาก อันนี้เป็นเต้าหู้เนาะ แขกซื้อเต้าหู้มาเยอะของเก่าก็ยังเหลือ เต้าหู้เป็นเต้าหู้ปลาทุกคน เต้าหู้ปลาแล้วก็ซื้อแบบนี้มาเนาะ ซื้อแบบนี้มา4ห่อ แล้วก็แบบรวมแบบนี้มาด้วยนะคะทุกคน แบบรวมแบบนี้มาด้วย เดี๋ยวต้องรีบเอาเข้าช่องฟิตเนี่ย เพราะว่าพวกแขกไปซื้อของมาแล้ว แล้วก็ไปแวะทานข้าวกันอยู่ตั้งนานนะคะ เนาะ เนี่ยซื้อมาเยอะมากนะ แล้วก็ซื้ออะไรเนี่ย ส่งติงไก่เนี่ย ซื้อมาแล้วกินหรือเปล่าเนี่ยยังไม่รู้เลย ซื้อตีนไก่มาไว้ใส่น้ำยาป่านะคะ ทุกคน2ถุง เนี่ย ซื้อมาจะมีที่แช่หรือเปล่า ช่องฟิตก็เต็มไปหมดแล้วนะ แล้วก็ ซื้อลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นอะไรเนี่ย ซื้อลูกชิ้นค่ะ เนี่ยเป็นลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นอะไรก็ไม่รู้นะ เอาลูกชิ้นไก่ โอ้ลูกชิ้นไก่ ลูกชิ้นไก่ แล้วก็ลูกชิ้นหมูเหรอหรืออะไรก็ไม่รู้ หมูแขกก็มีทำไว้อยู่แล้วนะ ก็หยิบมางั้นนะคะทุกคนเนี่ย ซื้อลูกชิ้นมา3แพ็คนะคะ เดี๋ยวต้องเข้าฟิตไว้หมดเลยเนาะ อันนี้ก็โอ้ย3แพ็คว่างั้น4แพ็คเนี่ยลูกชิ้นนะซื้อมา4แพ็คกันทุกคน ซื้อลูกชิ้นมา4แพ็ค แล้วก็อันนี้ ให้เพื่อนๆดูนี่แหละสิ่งที่แขกชอบทานที่สุดนะ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย นะ อันนี้ก็คือเส้นอูด้งนั่นเองนะคะทุกคนห่อหนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่4แพ็คนะคะแพ็คหนึ่งตอนนั้นเราซื้อรู้สึกว่าจะจำได้ว่า2ยูโรฝ่าหรือไงเนี่ยเนาะจำไม่ได้มากนะ มันมีบิลนะคะซื้อเส้นอูด้งมา4แพ็คใหญ่นะคะทุกคนแขกชอบทานมากนะ ชอบทานมากบางทีตำส้มตำหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เอามากินกับเส้นอูด้ง เป็นเด็กเส้นวันนี้ทุกคนไม่ใช่มีแค่นี้นะแขกเป็นเด็กเส้นนะวันนี้ ซื้อมาม่าเกาหลีมาเป็นห่อแบบนี้เลยเนาะ อันนี้แบบ ไม่ใช่เผ็ดคูณ2หรอกนะ เผ็ดธรรมดามั้งเผ็ดธรรมดาก็ตับแลบแล้วล่ะแขกอะ ซื้อมาม่าเกาหลีมา2แพ็ค2แพ็คแพ็คหนึ่งมี5ห่อแพ็คหนึ่งมี5ห่อนะคะทุกคนเอาต้องเปลี่ยนถุงสลับมาใส่ตรงนี้เพราะเดี๋ยวเอาเข้าห้องเก็บของค่ะ แล้วก็ ยังซื้อแบบนี้มาด้วยนะเนี่ย ไม่ใช่ซื้อแค่แบบนั้นนะยังเอาแบบนี้มาอีกเนาะ มันก็มีแบบนี้เนี่ยแบบซีฟู้ดแล้วก็แบบอะไรเนี่ยซีฟู้ดใช่ปะ อันเนี้ยก็ยังซื้อแบบนี้มาอีกนะคะทุกคน เป็นเด็กเส้นเป็นเด็กเส้น ซื้อมาเยอะมากค่ะ อ๋อแล้วยังมีอีกนี่อีกอันนึงมาม่า เอ้ายังมีอีกเอ้าทุกคนหยิบใส่มาใส่มาโดยที่ไม่ได้ดูนะซื้อมาม่ามาเยอะมากมาม่าเกาหลีนะคะ แต่ไม่ได้เอาเผ็ดคูณ2นะคะเพราะแขกกินเผ็ดไม่ค่อยไหว แล้วก็ซื้อวุ้นเส้นมา2แพ็คเพราะว่าในห้องเก็บของก็ยังเหลืออยู่2แพ็คใหญ่แบบนี้นะคะ เป็นเด็กเส้นหน้าดูเลยแขกเนี่ยเห็นไหมคะเด็กเส้นเด็กเส้นซื้อวุ้นเส้นวุ้นเส้นมายังนะยังเป็นเด็กเส้นต่ออีกทุกคน โอ้โห เด็กเส้นจริงๆเลยแขกเดี๋ยวนะ อันนี้ ขอโทษนะคะทุกคนโอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เส้นขนมจีนคิดว่าน่าจะเป็นเส้นขนมจีนนะคะทุกคนแขกคิดว่าน่าจะเป็นเส้นขนมจีนเนาะ เส้นขนมจีนหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วแขกไม่รู้แล้วใครจะรู้นะซื้อมาเองอ่ะ เนี่ยนะ อันนี้นะคะทุกคนอันนี้คือเส้นขนมจีนของอร่อยดีนะคะซื้อยี่ห้อของอร่อยดีมาเนาะเส้นน่าจะเป็นเส้นขนมจีนเนี่ย เส้นอะไรก็ไม่รู้แหละ น่าจะเป็นเส้นขนมจีนซื้อเส้นขนมจีนมาทั้งหมดนะ ซื้อมาเยอะมาก3แพ็ค ซื้อเส้นขนมจีนมาทั้งหมด6แพ็คค่ะไม่หรอ อ้าว ก้มๆเงยๆเนี่ยซื้อเส้นขนมจีนมาทั้งหมด6แพ็คนะทุกคนเนี่ย6แพ็คเส้นขนมจีนของยี่ห้ออร่อยดีนะคะ ยี่ห้ออร่อยดีนะซื้อมา6แพ็คนะเด็กเส้นเลย ซื้อมาตุนไว้งั้นเนี่ยแล้วก็ ซื้อมาตุนไว้ก่อนนะทุกคนเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อบ่อยๆเพราะว่าเราไม่มีเวลาไงอ้าว แล้วก็อะไร ชูรสเหรอชูรส ขาดไม่ได้ก็คือชูรสนี่เลยเนาะอยู่ไหนอีกแพ็คนึงไม่รู้ ซื้อมา2แพ็คนะชูรสนะ แล้วก็มีซื้อข้าวสารนะทุกคน ซื้อข้าวหอมมะลิมาเนี่ย ซื้อข้าวหอมมะลิมา2ถุงนะถุงละ5กิโลก็10กิโลโอ้2ถุงนี้แขกก็กินได้ไม่ เป็นไม่รู้กี่เดือนแล้วล่ะแล้วก็ลองซื้อข้าวเหนียวนะที่แขกเคยบอกเพื่อนๆว่าแขกซื้อข้าวเหนียวมาแล้วนึ่งแล้วมันแข็งแล้วแขกไม่กินยังเหลืออีกตั้ง10กิโลอันนี้แขกก็ไปเจอเนาะมีน้องนงเยาเนี่ยเขาบอกว่าพี่แขกก็ซื้อยี่ห้ออะไรอะค่ะอะไร ข้าวหอมมะลิสิข้าวหอมมะลิเราก็ทีแรกเราก็คิดว่าพอเราไม่รู้เรื่องเราก็ว่าเอ้าข้าวหอมมะลิมันก็เป็นข้าวสวยที่เห็นได้มันมีข้าวเหนียวด้วยข้าวหอมมะลิค่ะก็ขอบคุณน้องนะวันนี้ไปเจอมันมีข้าวหอมในแขกก็เลยลองซื้อมาก่อน5กิโลก่อนนะทุกคน ซื้อมาลองเซิร์ฟๆดูก่อนเนาะเพราะว่า เราไม่รู้ว่ามันนิ่มหรือเปล่าถ้าไม่นิ่มนะเดี๋ยวแขกก็ไปทิ้งไว้ในห้องเก็บของโดนสามีบ่นอีก แล้วก็เนี่ยซื้อน้ำปลามาน้ำปลาตาปลาหมึกมา2ขวด ว่าจะซื้อ ซอสหอยนางรมก็ลืมด้วยลืม ไม่ได้ซื้อ อันนี้ก็ชูรสเนาะซื้อชูรสห่อเล็กๆแบบนี้มา2ห่อนะทุกคน ของเก่าก็ยังเหลืออยู่เยอะแล้วก็ซื้อน้ำตาลอะไรเนี่ย มันเป็นน้ำตาลอะไร ปานนา ก็เหมือนน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวอะไรประมาณนั้นเนี่ยเนาะแบบที่เขาบดแล้วอะไรแล้วเนาะทุกคนเนี่ยแขกจะเอามาใส่ขนมที่จะทำลงคลิปแล้วเนี่ยซื้อมา2ห่อเพราะปกติแล้วเขาจะมีแบบเป็นก้อนคล้ายๆน้ำตาลปึกน้ำตาลฝาบ้านเราแต่วันนี้ไม่มีเขาบอกมีแบบนี้เนาะแขกก็เลยเอามาลองดูไม่เป็นไรไม่ลองก็ไม่รู้เพราะมันไม่มีเนาะเพื่อนเนาะ เนี่ยแล้วก็ซื้อ น้ำเขียวฮิวบูบอยมา1ขวดนะคะ สามีแขกชอบดื่ม ซื้อมาขวดเดียวจริงๆแล้วก็ชอบสีแดงน้ำฮิวบอยสีแดงมันไม่มี แล้วก็ซื้ออะไรเนี่ยบักมี่ <laughs> ขนุนกระป๋องมา2กระป๋องค่ะทุกคน นี่แหละ สิ่งที่ไปซื้อมาวันเนี้ยทุกคน ซื้อมาเยอะมากเลยนะ ซื้อมาจ่ายไปทั้งหมด150ยูโรนะคะทุกคน150ยูโรบินอยู่ไหนเอ่ย ตะกี้แขกเอาบินวางไว้ไหน 150 ยูโรเนาะ ไม่เป็นไรอะบิลมันอยู่ไหนก็ไม่รู้เนาะซื้อมาเยอะมากเป็นเด็กเส้นซื้อเส้นมาเยอะมากนะคะทุกคนเนาะก็เนี่ยก็ไม่เป็นไรเนาะจริงๆถามว่าเยอะไหมถ้าสำหรับแขกคนเดียวอย่างนี้มันก็เยอะเพราะจริงๆแล้วแขกก็ไม่ได้ฟิกต้องกินอาหารทงอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะช่วงนี้นะมันมีอีกช่องหนึ่งเกษตรต่างแดนที่แขกจะต้องขึ้นไลฟ์หาเวลาด้วยอะไรด้วยเนาะก็อยาก ให้เวลากับ ทางการไลฟ์การอะไรอย่างเงี้ยเพื่อว่า ถ้ามันผ่านได้เร็วมันก็ดีเนาะถ้ามันยังไม่ผ่านก็ไปมันเรื่อยๆตุลิงไปเรื่อยๆก่อนเพื่อนๆเนาะก็ไม่กดดันตัวเองเราก็เลยซื้อของพวกนี้มาเตรียมไว้ถามว่ามีของที่ซื้อมาตุนไว้อะมีเยอะไหมมีเยอะแยะมากมายไม่ว่าแผ่นเมี่ยงแผ่นอะไรก็เยอะแยะมากมายหมดเลยนะทุกคนเนาะ ก็ซื้อมา เพื่อนๆก็คงจะงงว่าเอ๊ะพี่แขกไม่เห็นซื้อปลาซื้ออาหารสดมาเลย จริงๆจะพูดให้ฟังในช่องฟรีซนี่นะที่บ้านแขกเนี่ยมันเยอะไปหมดเนาะแขกกินไม่ทันแขกไม่ค่อยเอาออกไปทำกินโดนสามี โดนคุณสาบ่นจะตายแล้วนะเขาซื้อมาไว้ให้แล้วก็ไม่กินเนาะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเนี่ยมันก็มีเต็มไปหมดเลยที่แขกตุนไว้อะไรไว้เนาะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะ ไม่ค่อยกินซื้อมาก็ยังไม่รู้จะเอาไปแช่ตรงไหนเลยเนี่ย มาดูกันเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆอันนี้ในช่องฟรีซนะอันนี้ในช่องฟรีซที่เป็นตู้เย็นนะอันนี้ก็คือเหล้าเลมอนเชลโลเนี่ยว่าจะทำรีวิวให้เพื่อนดูก็ไม่ได้ดูสักทีเลมอนเชลโลเนาะเหล้ามะนาวนะคะทุกคนอันนี้เหล้ามะนาวแขกแช่ไว้ในช่องฟรีซเนาะ อันนี้ก็มีกุหลาบ rosehip นะ อันนี้กุหลาบ rosehip ที่แขกตัด หัวตัดท้ายอะไรไว้สาดเรียบร้อยแล้วแขกเอาไว้ทำชาบ้างทำ oil นวดหน้าบ้างอะไรบ้างเนาะ แล้วก็ยังมีปอเปี๊ยะนะที่แขกทำไว้เนี่ยปอเปี๊ยะเนาะอันนี้ก็ใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดอันนี้ก็เป็นตะไคร้อันนี้ก็เป็นซี่โครงหมูอันนี้ก็เป็นแผ่นปอเปี๊ยะนะคะแผ่นปอเปี๊ยะก็ซื้อมาเก็บไว้มีหลายแพ็คเลย เนี่ย แผ่นปอเปี๊ยะทั้งนั้นเลยทุกคนเห็นไหมอันนี้เนาะอันนี้ก็ตะไคร้ซี่โครงหมูอะไรเนี่ยซี่โครงหมูอันนี้อีกพวกกระชงกระชายอะไรก็ยังมีเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตู้เย็น ตู้แช่ฟิตเนี่ยคือที่ไม่ซื้อของมาวันนี้นะก็เพราะว่าต้องการที่จะให้ของในนี้มันหมดเพื่อนๆดูเนี่ยเห็นไหม ไก่เกยไม่ว่าอะไรเนี่ยไก่เนื้อสเต็ก เนี่ยอันนี้ไก่เต็มช่องฟิตไปหมดซื้อของมาวันนี้ยังไม่รู้จะเอาเข้าแช่ตรงไหนเลยเห็นไหมคะ เต็มเนี่ยอันนี้ก็อีกล็อกหนึ่งอันนี้ยังพอว่างอันนี้ก็เป็นพวกสเต็กหมูแล้วก็พวกหมูสับพวกอะไรพวกนี้เห็นไหม เนี่ย ที่สาเหตุเนี่ยอันนี้หมูสับเนาะไม่ว่าเราจะทำลาบทำแหนมทำอะไรนะก็มีหมดนะ เนี่ย อันนี้ก็ไก่อีกเห็นไหม ไม่ค่อยกินเนื้อนะแขกชอบกินไก่ แล้วอันนี้ก็เป็นปลาทูน่าสดที่ซื้อมาเห็นไหมซื้อมาก็มาตัดแบ่งๆไว้เนาะอันนี้เป็นหนังหมู อันนี้เป็นเนื้อสับนะ ก็อันนี้เนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ยสเต็กทั้งนั้นเนี่ยทุกคน นะอันนี้ก็หัวปลาแซลมอนเนี่ยหัวปลาแซลมอนสเต็กอะไรเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลย ดู อันนี้ก็เป็น อะไรเนี่ยอันนี้นะหมึก นะทุกคนให้ดูเนี่ย นะหมึกปูริโป้หมึกสายอ่ะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยก็ยังไม่ได้กินเห็นไหมทุกคน มันเต็มแล้วก็ปลาหมึก มีปลาหมึกแล้วก็ อะไรเนี่ยสเต็ก อันนี้ก็ปลาแซลมอนเห็นไหม ไม่ได้กิน อันนี้ก็ปลาหมึกเห็นไหมทุกคน เต็มไปหมดไม่ได้กินไม่ได้กินนะทุกคนนี่แหละ ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้กินแล้วก็แช่ไว้เต็มไปหมด ความขี้เกียจเนาะไปกินมาม่าแล้วไปซื้อเส้นมาไว้เยอะแยะไปหมดเลยเนาะทุกคนเนาะ ก็นี่แหละค่ะทุกคนเนาะวันนี้ก็ไปซื้อของมาเยอะแยะเอาเต็มโต๊ะเลยเห็นไหม เต็มโต๊ะเลยเดี๋ยวต้องจัดเข้าช่องฟิตให้หมดเลยเนี่ย เต็มกองเต็มไปหมดเลยแล้วกินคนเดียวนะ กินคนเดียว 3-4 เดือนก็กินไม่หมดเนาะทุกคนก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับใครที่รอคลิปว่าใช้อะไรแทนน้ำปูนใสเราอยู่ต่างบ้านต่างเมืองไม่มีเนาะแล้วเดี๋ยวไม่พรุ่งนี้ก็ลืนนี้เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะคะแล้วเป็นอะไรที่ชั้นหนึ่งเลยนะคะเราทำออกมาได้สวยงามมากนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ